พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิจงประสิทธิแก่ตัวข้าพเจ้าและท่านผู้ฟังทุกท่านให้กิจการงานและการกระทำคำพูดและความคิดจงเกิดอิทธิฤทธิ์เกิดสัจจะวาจา ขอกราบอาราธนาอุกาสะอุกาสะข้าพเจ้าจะขอน้อมนบยกพระหัตถ์เคารพจบเนื้อเกศาข้าพเจ้าจะขออุทิศวิจิตรสถานนิ้วซ้ายขวา ต่างธูปเทียนทองข้าพเจ้าจะเอาเกศาต่างมาลากองดวงเนตรทั้งสองต่างประทีปโคมไฟดวงจิตข้าพเจ้าบูชาต่อไปบูชาพระรัตนตรัยแก้วสามประการข้าพเจ้าจะไหว้พระพุทธเจ้าที่ท่านเสด็จเข้าสู่พระนิพพานล่วงลับไปนานทุกๆพระองค์มาข้าพเจ้าจะไหว้พระกุกุศลเป็นต้นศาสนาที่สองล่องมาพระโกนาคมพระกัสสปะที่สามเรียงตามอนุกรมพระสมณโคดมเป็นสี่ด้วยกันท่านบัญญัติศาสนาไว้ 5,000 ปีสมณพราหมณ์จีปฏิบัติจัดให้สมพระศรีอริยเมตไตรน่าชื่นชมถวายบังคมรอยบาทพระศาสดาข้าพเจ้าจะไหว้พระเนินสินธุที่ได้บรรจุบริขารเป็นที่อธิษฐานของพระศาสดาจารย์ข้าพเจ้าจะขอเคารพนบนิ้ววันตาดวงจิตเจตนาไหว้พระเจดีย์ข้าพเจ้าจะขอบูชาองค์พระจุฬามณีอยู่ในชั้นโกสีดาวดึงสาบรรจุพระเกี้ยวแก้วของพระศาสดาสำหรับเทวาลงมานมัสการข้าพเจ้าจะไหว้พระศรีมหาโพธิ์โชติช่วงชัชวาลงามกิ่งงามก้านงามต้นงามใบข้าพเจ้าจะไหว้พระพุทธบริสุทธิ์ศักดิ์ใสก็รอตั้งไว้แทนรูปพระพุทธองค์ข้าพเจ้าจะไหว้พระเกียรเวียนบรรจงเหมือนเงาพระองค์นมัสการข้าพเจ้าจะไหว้พระบรมธาตุอนุญาตไว้สามสถานข้าพเจ้าจะไหว้พระรัศมีงามดีสุดประการ งามดังเพชรงามดังพลอยข้าพเจ้าจะไหว้พระพุทธบาทที่ท่านอนุญาตให้ตั้ง500กว่าคันมาเกิดมาไม่ทันพบแต่พระธรรมขันธ์ 84,000 อีกทั้งรูปปั้นแทนรูปพระพุทธองค์เกิดมาภายหลังยังแต่ประสงค์ไม่ได้พบพระพุทธองค์พบแต่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่ท่านเสด็จเข้าสู่พระนิพพานวันอังคารเป็นเดือน 6 ปีมาเสงศกยกเข้าสู่พระนิพพานเดชะข้าพเจ้าได้เรานมัสการตั้งจิตอธิษฐานขอให้เป็นปัจจัยมันเกิดชาติใดๆอย่าให้ได้เวียนทองอยู่ในท้องสงสารพ้นมารจตุราแม้นเกิดมาเป็นมนุษย์สาขอให้พบพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาแห่งการแตกดับให้แตกฉานในพระศาสนาเข้าถึง นิพพานคุณอิสระคุณสันติภาพคุณ มหาสุญญตาคุณนิโรธคุณวิมุตติคุณแล้วแล้วไปคุณว่างคุณนั้นเป็นคุณวิเศษที่เป็นปัญญาคุณอยู่ในดวงใจของข้าพเจ้าและเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายเบิกบานสว่างไสวไร้ขอบเขตเป็นเหตุตนบุญยิ่งใหญ่ที่ข้าพเจ้าจะได้ตั้งใจสืบอายุศาสนาเผยแผ่ให้คนทั้งหลายเข้าใจในพระผู้มีพระคุณและเกิดความศรัทธาตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยความเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาอันไร้ประมาณ ณ กาลบัดนี้ขอบารมีท่านผู้ฟังทุกท่านจงได้เกิดผล เกิดกุศล เกิดบารมี เกิดความดี เกิดปัญญาคุณให้สว่างไสว จะทำกิจการใดให้สำเร็จลุล่วง พุทธังสำเร็จ ธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จ พุทธังเบิกบาน ธัมมังเบิกบาน สังฆังเบิกบาน เบิกบานด้วยปัญญาคุณอันสว่างไสวเป็นอาจารย์ใหญ่ในดวงใจของทุกคนที่มีอยู่แล้ว ให้หมดจากทุกข์ ห่างจากทุกข์ทั้งปวง ให้หายหลง ให้รู้ตื่นเบิกบาน ไร้ผู้รู้ผู้ตื่น เป็นผู้ตื่นในสัจธรรมคำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อีกหน่อยหนึ่ง ตอน
สาธุ สักเค ข้าพเจ้าขออัญเชิญฝูงเทพเจ้าซึ่งสิงสถิตอยู่ในกามาพจรสวรรค์ กาเม อยู่ในกามาภพ อนันตาจังหวัดวงจรูเป เทพเจ้าดำรงอยู่ในอรูปภพ กิริสิขรตเต เทพเจ้าอยู่ในห้วยมหาสิงคร เขตอยู่คุณครเข้าจันตริเก เทพเจ้าอันแน่เนาอยู่ในอากาศ วิมาเน อยู่ในวิมานรัฐมนเทียนทีเป เทพเจ้าอยู่ในเกาะเกี้ยงน้อยและใหญ่ รัฐเท เทพเจ้าอาศัยอยู่ในเรือนหลวงจคาเม เทพเจ้าทั้งปวงอยู่ที่บ้านน้อยใหญ่ตรุวนะคหะเน เทพเจ้าอยู่ในพื้นภูมิประเทศ จยันตุเทวา ข้าพเจ้าขออัญเชิญจงมาสโมสรประชุมชละทลวิสเม เทพเจ้าอยู่ในน้ำและบนบกบ่ได้เสมอกัน ยักขคันธัพพนาคา ทั้งยักษาและนาคราชผู้เป็นใหญ่ ติฏฐันตาสันติเกยัง เทพเจ้าอยู่ทุกเกาะแก่งแห่งตำบล มุนิวารวัจนัง ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระฤาษีทุกแห่งหนอันศักดิ์สิทธิ์ฤทธิรณเดชา สาธโวเมสุนันตุ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพยดาอันเรืองเดชซึ่งสิงสถิตอยู่ในอมรพิมานเมธ เมืองฟ้า ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวเทเวศสิ้นขอบเขตจักรวาล ขออัญเชิญปู่เจ้าจักรวาล ปู่เจ้าพรหมโลก ปู่เจ้าเทวโลก ปู่เจ้าโลก ปู่เจ้าแผ่นดิน ปู่เจ้าบาดาล ปู่เจ้าลับแล ปู่เจ้าจตุโลกบาลทั้งสี่ เจ้าเมืองบังบด เจ้าเมืองลับแล เจ้าเมืองป่าหิมพานต์ ขออัญเชิญพ่อพระอินทร์ พ่อพระพรหม พ่อพระศิวะ แม่อุมา แม่รัศมี พ่อพระพิฆเนศ และพระกฤษณะเทพ พร้อมด้วยเราปู่ท้าวเวสสุวรรณ ปู่ท้าวทศรถ ปู่ท้าววิรุฬหก ปู่ท้าววิรูปักษ์ และท้าวมหาพรหม พ่อพระอินทร์ พระศิวะ แม่อุมา แม่รัศมี พ่อพระพิฆเนศ ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ ผู้มีอุปการะคุณ เทวดา ประจำวันเกิดเดือนเกิดปีเกิด เทวดาประจำ 12 ราศี เทวดาประจำธาตุสี่ขันธ์ห้า เทวดาประจำประเทศไทยมีพระสยามเทวาธิราช พระกาฬชัยศรี พระเจตคุปต์ พระหอกอง พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ณ กาลบัดนี้ ข้าพเจ้าจะขอเป็นองค์แทนตัวแทนของมนุษย์ทั้ง 8,400 ล้านชีวิต และจิตวิญญาณนั้นหาประมาณมิได้ใน 31 ภพภูมิตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนวิเศษแห่งการใช้กรรมตลอดเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย ในการที่ข้าพเจ้าจะขออธิษฐานบารมี อธิษฐานแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นองค์แทนตัวแทนของมนุษย์และจิตญาณทั้งหลายที่เคยล่วงเกินพระผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ซึ่งมีแม่พระธรณี แม่พระคงคา พ่อพระเพลิง พ่อพระพาย แม่พระโพสพ พ่อพระอาทิตย์เทวา พระจันทร์เทวา พระอังคารเทวา พระพุธเทวา พระหัสเทวา พระศุกร์เทวา พระเสาร์เทวา มฤตยูเทวา พระเกตุเทวา พระราหูเทวา ขออัญเชิญปู่เจ้าโลกและผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณของพระรัตนตรัย มีพระปัญญาคุณ บริสุทธิคุณ มหากรุณาธิคุณ คุณพระบิดา 21 คุณมารดา 12 คุณพระแม่โพสพทั้ง 39 คุณพระพุทธเจ้าทั้ง 56 คุณพระธรรมเจ้า 38 คุณพระสังฆเจ้า 14 คุณพระอาจารย์ 10 ทัศ คุณพระกรรมฐาน 8 คุณพระคงคา 12 คุณพระแม่ธรณี 11 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณอากาศ 10 คุณอักษร 4 คุณอักขระ 33 คุณนิสวาท คุณอัศวาท คุณปัสสวาท คุณดวงแก้วทั้งสามประการ คุณศีล 5 คุณศีล 8 คุณศีล 10 คุณศีล 227 คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพระปัญญาญาณ คุณพระโสดา คุณพระสกิทาคา คุณพระอรหันตา คุณมรรคสี่ คุณผลสี่ คุณพระนิพพานหนึ่ง จึงรวมมาเป็นเก้า คุณศีลบารมี คุณทานบารมี คุณเนกขัมมะบารมี คุณปัญญาบารมี คุณวิริยะบารมี คุณขันติบารมี คุณสัจจะบารมี คุณอธิษฐานบารมี คุณเมตตาบารมี คุณอุเบกขาบารมี คุณพระคาถาริยัน คุณตะกรุดปิดสมรประเจียดและมงคล คุณพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ พระอรหันตาเจ้า คุณพระไตรปิฎกทั้งภายนอกและภายใน คุณพระฤาษีตาหัว พระฤาษีตาไขว่ พระฤาษีนาลอด คุณพระฤาษีนารายณ์ คุณพระฤาษีบรมโกศ คุณพระฤาษีวรชุน คุณพระฤาษีกัสสปะ คุณพระฤาษีทั้ง 108 องค์ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญคุณ